ไปแล้วครับพี่รวดเรา <laughs> เดี๋ยวรอดูว่าจะไปลัดหน้าเราหรือเปล่า แบบวิบวับวิบวับนะครับผม หรือเขานำขบวนนี่วะ โอ้รถอะไรนี่ อู้ รถเด็กใจโอ้ เขาขนแท่งปูนเลยวะ ทำสะพานลอยเหรอ
ครับ
โอ้ เราเจออะไรไม่รู้ครับ รถอีหยังวะ มาหลายสิบตันเลยนี่ เรากำลังตามสิบสองล้อแล้วครับกลับบ้านครับ เรามาเจออะไรไม่รู้เราเห็นพี่หลวดแวบๆครับเราก็เลยตื่นตัวเพราะว่าแม่ง <laughs> ดีดทั้งคืนนะครับผม <laughs> อุ้ยหลายคันเลยเด้นี่ ดูครับไม่รู้ว่าขนอะไรครับเนี่ย วันนี้ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ อีหยังวะ มึงใหญ่เลยวะ เอาเอาแล้วครับ ไปแล้วแล้วเป้
เออรถนำทาง
โอ้มันก็เสียวเสียวตูดนิดๆนะเพราะว่ารถเพิ่งต่อเสร็จใหม่ครับ รถเราต่อใหม่ๆเลยกำลังมารับครับ โอ้แต่พี่หลวดเราคงนำขบวนนี้นะไม่เกี่ยวกับเราครับเราก็ไปของเรา <laughs> มีตื่นตัวนิดๆครับพี่น้อง แต่ไม่มีปัญหาครับ เอกสารเรามีโชว์ให้ดูนะ ไปเลยลูกพี่ไปเลยไปเลยไปเลย อู้ทำไมแอบข้างเถอะอู้
รถเขาใหญ่กว่าด้วย
โอ้เขาขึ้นแซงด้วยดิ เอ้าชิบหายแล้วตะเลิบมาปัดหน้าอะไรเขาแบบนี้ อ๋อเอ้า เอ้ยไปทำไม โอ้ย อย่าเปลี่ยนเลยเท่าแกโด โอ้
ใครจะไปรู้
โอ้ยับเวน โอ้ยนิสัยไม่ดีเลยครับ มันมันก็ต้องทำครับเพราะว่าเราถึงที่แยกแล้ว เพราะว่าเขาก็อยู่เลนซ้ายครับ
เรียกจะมารถก็ เรารถเข้ารถยาวมากเลย
โอ้ปัดปัดซ้ายเลยครับ ไม่ดีนะแบบนี้ต้อง จับไปถึงบ้านต้องจับตีก้นครับเจเลิฟเราไอตัวเล็ก ปล่อยตัวเล็กขับรถแรงมากเลยครับตอนนี้ใช้ความเร็วประมาณแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแต่ตอนนี้กำลังเกียร์เจ็ดแล้วมั้งนี่โอ้ตัวกินนับ โอ้โหหมดตัวนะหมดตัวนะ ตอนนี้ยังไม่หนึ่งร้อยครับเกือบหนึ่งร้อยแล้ว เอ็ดเจ็ดร้อยครับแรงมากเลยนี่ เจอทางตรงเดี๋ยวเซเลอร์จะซัดให้ดู มาดูความเร็วเราครับตอนนี้ <laughs> ไปเรื่อยๆครับไหลเรื่อยๆครับพี่น้อง โอ้มืดแล้ว มีแวบๆครับฝั่งนู้นครับ อะไรวะ ตำรวจเด็ก
วันรถเข้าร้านคราวนี้ขอตรวจตรวจสอบตรงนั้น
<laughs> ไม่เติมน้ำมันเมื่อกี้สามพันครับไม่เต็มถังครับพี่น้อง
ทั้งสองร้อยห้าสิบลิตร
สองร้อยห้าสิบลิตรไม่รู้ได้กี่ลิตรนะช่างจันเจ้าไม่รู้ดูเท่าไหร่ อยู่บน เอส เจ็ดร้อย เราก็จะมี เชียร์เลิฟครับไอ้หนุ่มตัวเล็กแต่ตีนหนักนะแล้วก็เสียหมูครับ แล้วก็ช่างเอครับจันเจ้าครับ บนนั่นแหละสาม ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้ววะ เราออกจากสุพรรณเนี่ย
ไม่รู้
โอ้สเกยังไม่รู้เลยครับ น่าจะยังไม่ออกจากสุพรรณนะเพิ่งออกมา
ออกแล้ว
ออกมาแล้วเหรอ
นั่นแหละพอเรามาเขตฝั่งนั้นมันมาเขตเขตของอยุธยาแล้ว
วันนี้น่าจะยันเช้าอีกครับเหมือนเดิมพี่น้อง
ยันมา
<laughs> ยันวางครับคือเก่า มีแต่สายแข็งนะพี่น้องนะ เหมือนเอาโรบคอปก็ยันวางครับพี่น้อง ถึงบ้านนี่สว่างคาตาเลยนะหกโมงเช้าครับ <laughs> แล้วก็ไปงานบุญต่อ วันนี้มาเอาเทเลอร์ก็น่าจะเวลาเดิมครับพี่น้อง วิ่งรถในเขตแถวๆนี้อะไรวะเนี่ยบ่อดินปทุมธานีกาญจนาภิเษก ไม่มีตำรวจหรอกครับไม่ค่อยขยันเท่าตำรวจแถวบ้านผมหรอก แต่แถวบุรีรัมย์นี่ไม่ต้องห่วงครับ จะดึกดื่นค่อนคืนหรือว่าใกล้เช้ารุ่งสว่างนี่ก็ เฮ้ยเขาก็ยังทำงานอย่างขมีขมันนะพี่น้องนะ เออตีสามตีสี่แล้วก็ยังตั้งด่านครับสุดจัดนะพี่น้อง ขับรถในเมืองหลวงในอะไรไม่มีครับ สู้ตำรวจบ้านผมไม่ได้ขยัน ไม่รู้ว่ากลับไปนี่จะมีด่านหรือเปล่านะ ต้องรอลุ้นครับต้องรอลุ้น ตอนนี้ยังไม่ขึ้นทางตรงเท่าไหร่ใช้ความเร็วประมาณแปดสิบกิโลเมตรครับ ต่อชั่วโมง แปดสิบ เก้าสิบครับ ระบบถุงลมเรา เอ่อ แป๊บมันรั่วใช่ไหม
ใช่
แป๊บมันรั่วครับมันก็เลยไม่ขึ้นข้างหนึ่งมันขึ้นอยู่แต่มันขึ้นมันก็ลงคืน ต้องไป เช็คแป๊บ ลมนะครับว่าลมรั่ว ระบบแอร์อะไรก็ช่างเจ้าจัดให้เรียบร้อยครับช่างจันเจ้า เย็นฉ่ำนะครับแล้วก็เหลือฟิล์มยังก็ไม่ได้ติดกลับไปก็น่าจะไปติดฟิล์ม ฟิล์มเลยไหมหรือว่าใช้นี่ก่อน
ใช่แบบนี้ก่อน
ใช้แบบนี้ไปก่อนเช็คแต่ถุงลมเนาะ เพราะว่ารถต้องเอาไปใช้งานครับเถ้าแก่ต้อง รถไปใช้งานก็ต้องเช็คแต่ถุงลมแล้วก็ใช้งานไปก่อน นี่ ไฟเลี้ยวสวยครับ บางปะอินออกช่องซ้ายเลยครับผม ไฟเลี้ยวปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยฮะ ดู ปลาเริ่มไปทางไหนเอาเอาเอา เฮ้ยเบาๆเถ้าแกตรงนี้แหละที่เราตกหลุมมันนั่นน่ะ เนี่ยไอ้ทางออกที่มันยังไม่ได้ทำอ่ะ ดังปลุเลยนะ นี่แหละวันนั้นอ่ะมารถคันนี้เลย มันก็จะมีเส้นทางที่กำลังก่อสร้างนะครับ ยังไม่เรียบร้อย ช่างปุ้มเคไล่ ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้กระฝุ่นเรานี่ลากดินเลยครับ <laughs> ถุงลมยังไม่ขึ้น
ตัวเล็กสี่ล้อเลยตัวเล็กนี่
ล้อเล็กด้วยนะข้างหลังอ่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ